สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไมซุงค่านะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมก็จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปชมความคิดเห็นพม่าอีกแล้วนะคะ เพราะว่าในซึ่งในคลิปที่แล้วนะคะ น้องหอมก็ได้พาพี่ๆทุกคนไปชมความคิดเห็นคนพม่ารอบนึงแล้วนะคะ แต่ว่าความคิดเห็นในรอบที่แล้วนะคะ ส่วนมากจะเป็นคนรุ่นเก่านะคะ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ เพราะว่าน้องหอมเขาบอกเลยนะคะ ว่าน้องหอมไม่เคยรู้เรื่องราวอดีตนะคะ เมื่อก่อนประเทศไทยกับประเทศพม่าเคยมีเรื่องอะไรกันไว้นะคะ พอได้มาฟังคอมเมนต์แต่ละคนเท่านั้นนะคะ จึงทำให้น้องหอมได้รู้นะคะ ว่าเมื่อก่อนประเทศไทยกับประเทศพม่านะคะ เคยมีเรื่องราวบาดหนาบาดใจกันไว้นั่นเองนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นมิตรภาพดีต่อกันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันเป็นทั้งพี่ทั้งน้องกันแล้วนะคะ แล้วก็ แต่ละคนที่เข้ามาคอมเมนต์นั้นนะคะ ก็จะมีคำชื่นชอบและชื่นชมกันทั้งนั้นเลยนะคะ และพอน้องหอมได้ไปฟังความคิดเห็นของคนพม่าและก็ชาวต่างชาตินะคะ จึงทำให้น้องหอมได้รู้เลยนะคะ ว่าไม่ใช่มีแค่น้องหอมคนเดียวนะคะ ที่รักและชื่นชอบในประเทศไทยเนาะคือมีคนอีกมากมายบนโลกนี้นะคะ ที่รักในประเทศไทยเหมือนน้องหอมมีอีกเยอะเลยนะคะ พอได้ฟังคอมเมนต์เหล่านี้เท่านั้นนะคะ ถึงได้รู้ว่าไม่ใช่มีแค่น้องหอมคนเดียวนะคะ และในวันนี้นะคะ น้องหอมก็จะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปชมความคิดเห็นของคนพม่าอีกแล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่นั่นเองนะคะ ที่เข้ามาแสดงความรู้สึกต่อประเทศไทยนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงต่อประเทศไทยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ เข้าไปกดติดตามในช่องนี้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าในช่องนี้เป็นภาษาอังกฤษน้องหอมอ่านไม่ออกนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนเข้าไปติดตามได้เลยนะคะ และในรายการช่องนี้นะคะ ก็จะมีแต่ความคิดเห็นต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะคะ ก็พี่ๆทุกคนนะคะ สามารถเข้าไปรับฟังแล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะเพื่อที่ไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของคนพม่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาความคิดเห็นกันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงต่อประเทศไทยนั่นเองนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาหรือคอนเทนต์ในครั้งนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ที่กำลังมีข่าวร้อนการรัฐประหารโดยกองทัพอยู่ณตอนนี้ก็คือประเทศเมียนมานะครับ หรือที่เรารู้จักกันหรือเรียกกันอย่างเคยปากว่าประเทศพม่านั่นเองครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นการตั้งกระทู้ของชาวต่างประเทศครับ ที่เขาสงสัยครับว่าณตอนนี้เนี่ยคนไทยกับคนพม่าเนี่ยมีทัศนคติ หรือมีมุมมองต่อกันอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะชาวพม่านั้นเขาคิดยังไงกับคนไทย เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของแต่ละท่านกันเลยครับ สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับ เป็นความคิดเห็นของชาวเมียนมานะครับ โดยเขาได้บอกว่า ผมอาศัยอยู่ในย่างกุ้ง ผมเรียนจบจากมหาวิทยาลัยย่างกุ้ง สาขาวิชาเคมี ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยสักเท่าไหร่ แต่ผมรักคนไทยและประเทศไทยมากๆ ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ดีมากๆสำหรับการท่องเที่ยว และมีความเจริญทันสมัยมากกว่าประเทศเมียนมา คนไทยนั้นมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามากๆ แต่ประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ พวกเขาได้ละทิ้งวัฒนธรรม ประเพณีหรือความเชื่อเก่าๆไป พวกเขามีความก้าวหน้าเป็นอย่างมาก มากกว่าประเทศเมียนมา โดยเฉพาะทางด้านธุรกิจและการผลิต คนพม่านั้นจะชอบผลิตภัณฑ์และสินค้าจากประเทศไทยมากกว่าสินค้าจากประเทศจีน เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด พวกเราชาวพม่ารักประเทศไทยและคนไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ ยังเป็นความคิดเห็นของชาวเมียนมานะครับ โดยเขาได้กล่าวว่า เมื่อก่อนคนเมียนมามักจะคิดว่าคนไทยนั้นไม่ค่อยมีศีลธรรมสักเท่าไหร่ แต่ณตอนนี้คนเมียนมานั้นเคารพนับถือในความมั่งคั่งรุ่งเรืองและความก้าวหน้าของคนไทยมากๆ และคนพม่าก็อยากจะไปให้ถึงจุดนั้นเช่นกัน คนเมียนมานั้นยังนับถือข้อเท็จจริงที่ว่าคนไทยมีความยึดมั่นและศรัทธาในพระพุทธศาสนามากๆ และประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนพม่าภาคภูมิใจก็คือ ครั้งหนึ่งนั้น ชาวพม่าเคยเอาชนะและยึดครองประเทศไทยได้ ความคิดเห็นถัดไปครับเป็นความคิดเห็นของชาวตะวันตกนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมได้รับเชิญให้ไปเป็นคุณครูสอนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ตอนนั้นผมใหม่มากๆสำหรับการมาประเทศไทย เหล่าบรรดาอาจารย์ชาวไทยมักจะพาผมไปเที่ยวยังจุดต่างๆของประเทศไทย มีอยู่ครั้งหนึ่ง พวกเรานั้นไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเรียนรู้สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ข้อมูลพื้นฐานอย่างหนึ่งของอยุธยาก็คือ เมืองนี้เคยถูกทำลายโดยกองทัพพม่าเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด และปัจจุบันอยุธยาได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานที่สำคัญ และมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมาก ในทริปท่องเที่ยววันนั้น มีอาจารย์ผู้หญิงชาวไทยจำนวนสี่คน และอาจารย์ผู้หญิงชาวพม่าจำนวนหนึ่งคน ผมนั้นเป็นชาวตะวันตกเพียงคนเดียว ในตอนแรกที่พวกเราไปเที่ยวนั้น พวกเราก็ยังเดินอยู่กลุ่มเดียวกัน แต่แล้วอยู่ๆ กลุ่มอาจารย์ชาวไทยก็เดินแยกไปทางหนึ่ง ขณะที่อาจารย์ชาวพม่านั้นก็เดินไปอีกทางหนึ่ง ตัวผมเองก็เดินไประหว่างกลุ่มคนทั้งสอง โดยกลุ่มอาจารย์ชาวไทยนั้นกล่าวว่า คนพม่านั้นเป็นคนไม่ดีที่เคยมาบุกทำลายอยุธยา และเป็นพวกที่เชื่อถือไม่ได้ แม้กระทั่งปัจจุบัน ขณะที่ฝ่ายคุณครูชาวพม่านั้นก็บอกว่า กองทัพพม่าในอดีตก็ทำในสิ่งเดียวกันที่กองทัพไทยเคยทำกับพวกเขา หลังจากผมฟังทั้งสองฝ่ายแล้ว ก็รู้สึกสะท้อนใจ สิ่งที่ผมฟังนี้ดูเหมือนกับความขัดแย้งกันระหว่างกองกำลังของสหภาพ กับกองกำลังของสหพันธรัฐ สงครามสำหรับคนบางกลุ่มนั้นยังคงไม่จบสิ้นแม้ในปัจจุบัน ครับ และความคิดเห็นถัดไปนะครับ เป็นความคิดเห็นของชาวตะวันตกอีกท่านหนึ่งครับ โดยเขาได้กล่าวว่า เป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจมาก ผมชอบการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ ในเรื่องที่นักวิชาการไทยและนักวิชาการพม่าเดินแยกออกจากกันขณะที่ไปเที่ยวอยุธยา นับตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คนไทยจำนวนมากที่ผมพบเจอ แม้กระทั่งคนที่เรียนจบสูงมากๆ ก็ยังคงมีทัศนคติที่ไม่ดีและความเข้าใจที่ไม่ค่อยดีนักเกี่ยวกับคนพม่า ผมอยากจะเปรียบมัน คล้ายๆกับความเป็นปฏิปักษ์กันระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสในยุคสมัยเก่า เพื่อนบ้านติดกันที่มีอะไรเหมือนกันมาก แต่กลับรู้สึกแย่ต่อกันมากเช่นเช่นเดียวกัน เว้นแต่ว่าพลังของความรู้สึกแตกต่างหรือแตกแยกนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทยมากกว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับสงครามในอดีตกับพม่าเท่านั้น แต่ณขณะนี้มันยังเกี่ยวข้องกับแรงงานข้ามชาติชาวพม่าจำนวนมาก ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย เพื่อมารับจ้างทำงานขนาดหนัก และทำงานในประเภทที่คนไทยนั้นไม่ทำกันแล้ว ผมคิดว่าระบบการศึกษาของไทยที่เน้นการสร้างภาพที่ดูดี และเน้นในเรื่องของชาตินิยมมากเกินไปนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดทัศนคติเช่นนี้ ผมมีเพื่อนสนิทที่สุดคนหนึ่ง ที่ประเทศไทย และเขาเป็นคนพม่าที่พูดภาษาไทยได้ดีมาก และเขาก็ปฏิบัติตนกับคนไทยอย่างมีมารยาทมากที่สุด แต่เมื่อเวลาผมเล่าให้คนไทยฟังว่าผมมีเพื่อนเป็นชาวพม่า คนไทยที่ได้ฟังผมก็มักจะทำหน้าตาแปลกๆใส่ผม ความคิดเห็นถัดไปครับก็เป็นความคิดเห็นชาวต่างชาตินะครับเขาได้กล่าวว่า ชาตินิยมของพม่าและชาตินิยมของไทยนั้น ถูกสร้างขึ้นด้วยวิธีที่แปลกประหลาดทั้งสองฝั่ง โดยทั้งสองประเทศต่างก็พูดถึงเชื้อชาติที่เป็นหนึ่งเดียวของตัวเอง ทั้งๆที่พวกเขานั้นใช้ภาษาวัฒนธรรมและศาสนาที่มีอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย และประชากรของพวกเขาจำนวนมากก็อพยพมาจากประเทศจีนตั้งแต่ สองถึงสามพัน ปีมาแล้ว แม้กระทั่งชาวอินเดียจำนวนมากในปัจจุบันก็อาศัยอยู่ในไทยกับพม่า จริงๆแล้วทั้งคนไทยและคนพม่านั้นมีการผสมกลมกลืนและสูญหายทางเชื้อชาติกันไปตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามคนไทยและคนพม่านั้นก็มีความภาคภูมิใจที่ตัวเองนั้นมีตาที่โตกว่าประ ประชากรของประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออก ซึ่งก็เป็นอิทธิพลมาจากพันธุกรรมของชาวเอเชียใต้ ในวงเล็บนิดนึงนะครับแอดมินอ่านแล้วก็ตลกนิดนึงว่าในชีวิตแอดมินเนี่ยไม่เคยมีความภาคภูมิใจเลยที่ตัวเองมีตาโตกว่าคนจีนกับคนญี่ปุ่นนะครับไม่รู้ว่าชาวต่างชาติท่านนี้เนี่ยไปฟังมาจากไหนว่าคนไทยภูมิใจที่ตาโตกว่าคนจากประเทศเอเชียตะวันออกนะครับ ครับและความคิดเห็นสุดท้ายนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับเขาได้กล่าวครับว่า ฉันเป็นคนไทย และฉันยอมรับว่าเมื่อก่อนนั้นฉันมีความคิดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับคนพม่าและประเทศพม่า ก็ตั้งแต่เรียนในระดับประถมศึกษา บางครั้งเราก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันบางครั้งเราก็เป็นศัตรูกัน แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกนับถือ พระมหากษัตริย์ของพม่าประวัติศาสตร์ของพม่าและประชาชนชาวพม่า และหวังว่าพม่าจะได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกมิติ เราจะพัฒนาไปด้วยกัน และณปัจจุบันนี้คนไทยก็มีทัศนคติที่ดีขึ้นต่อคนพม่า ไม่ได้มีความเกลียดชังหรือดูถูกอย่างเช่นในอดีตเมื่อก่อนอีกแล้ว ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นชาวต่างประเทศที่นำมาแปลให้ฟังกันนะครับก็จะมีความคิดเห็นอันสุดท้ายเนี่ยครับที่เป็นความคิดเห็นของคนไทยที่ไปแสดงความคิดเห็นนะครับกระทู้นี้เนี่ยเขาก็อยากจะดูว่าคนไทยกับคนพม่ามีความคิดเห็นหรือทัศนคติต่อกันยังไงแต่เท่าที่แอดมินอ่านนะครับ ถ้าเป็นชาวพม่าที่มาให้ความคิดเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีทัศนคติที่ดีกับคนไทยมากๆอาจจะเป็นเพราะว่าประเทศเราเจริญกว่าเขาค่อนข้างมากทำให้เขามองคนไทยในแง่ที่ว่ามีความเจริญมีความพัฒนาและก็อยากจะเอาแบบอย่างนะครับขณะที่คนไทยจำนวนหนึ่งก็ยังคงมีความรู้สึกไม่ดีกับคนพม่าจากประวัติศาสตร์ที่เราเรียนกันในห้องเรียนในหนังสือเรียนหรือแม้แต่ภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ที่เราดูกันในทุกวันนี้ก็มักจะเล่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสงครามที่เราพ่ายแพ้ให้กับพม่าครับ ท่านผู้ชมครับ สุดท้ายของคลิปนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับชาวพม่าทุกๆคนนะครับ ที่กำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤตทางการเมืองนะครับ จากการยึดอำนาจรัฐประหารของกองทัพพม่านะครับ ก็เอาใจช่วยว่าอยากจะให้ประเทศเขาพัฒนาขึ้นมานะครับ เป็นประเทศที่มีทรัพยากรเยอะมาก มีกำลังคนหนุ่มสาวเยอะมาก แต่ก็ยังติดอยู่กับกับดักของการเมืองทำให้ประเทศไม่สามารถพัฒนาขึ้นมาได้จริงๆสักทีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาพัฒนาขึ้นมาอย่างน้อย เขาก็เคยเป็นอดีตอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และเจริญรุ่งเรืองที่สุดอาณาจักรหนึ่งในอุษาคเนย์ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามและให้เกียรติรับชมกันมาโดยตลอดนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำเนื้อหาดีๆมาฝากกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ฟังกันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีแรกนะคะน้องหอมก็เข้าใจว่าจะเป็นทั้งหมดนี้จะเป็นความคิดคนพม่าหมดเลยนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่ได้ฟังก่อนล่วงหน้านั่นเองนะคะ และทีนี้พอฟังไปนะคะ มันไม่ใช่มีแค่คนพม่าอย่างเดียวนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ก็มีคนหลากหลายที่เลยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็มีทั้งคนไทยแล้วก็คนพม่า แล้วก็คนต่างที่ด้วยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะ น้องหอมก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปเลยนะคะ ที่อวยพรให้กับประเทศพม่าของเรานะคะ เราก็อยากเจริญรุ่งเรืองอยากเป็นแบบเหมือนในประเทศไทยนั่นเองนะคะ และต้นคลิปนะคะที่มีคนนึงเข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่า ยังไงอะคือชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าของกินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คือจะชอบในของประเทศไทยหมดเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือน้องหอมด้วยนะคะ เพราะว่าน้องหอมก็คือมักจะถึงแม้ว่าจะเป็นของกินนะคะ ก็จะชอบของกินของกินไทยนะคะ ถ้าก่อนที่จะไปซื้อนะคะ ต้องมีภาษาไทยด้วยนะคะ ถ้าไม่มีภาษาไทยส่วนมากน้องหอมจะไม่ค่อยซื้อกินนะคะ และไม่ว่าจะไปหาหมอหรือว่าจะซื้อสินค้าอะไรต่างๆนานานะคะ ก็มักจะชอบซื้อของไทยนะคะ เพราะว่าเราชื่นชอบในประเทศไทยนะคะ และเราก็มั่นใจด้วยนะคะ ว่าแต่ละอย่างที่ประเทศไทยเขาผลิตออกมาและสร้างออกมานะคือจะมีเป็นแบบเป็นของดีๆที่ออกมาให้คนเราได้ สัมผัสแล้วก็ได้ชิมกันนั่นเองนะคะ ก็ส่วนมากคือจะใช้แต่ของไทยนะคะ คนในท่าเดื่อที่หมู่บ้านน้องหอมก็เหมือนกันนะคะ ส่วนมากเราจะใช้ของผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์หรือว่าของกินนะคะ ส่วนมากจะใช้เป็นของไทยหมดเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกน้องหอมได้นะคะ และก็คือฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคนไปกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ คือขอบอกเลยนะคะ เสียงหล่อมากนะคะ แต่ว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่เคยเห็นเจ้าของคลิปนะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ขอบอกเลยว่าเสียงหล่อมาก <laughs> โอเคค่ะนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องหอมด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องน้องหอมท่าเดื่อด้วยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ